เจ้าภาพลายเจ้าศรัทธาทานที่ว่า
สบายดีไหมสบายดี
ตั้งโฮงทานแล้วก็
ครับสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องและ FC หมดทุกท่านเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องติ้ง Channel เนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ติ้งมาอยู่วัด
บางครั้งบาง
สามัคคีไซเป็นวัดเทศของเทศบาลแข้งวัดใหญ่เนาะทุกคนเนาะซึ่งมื้อนี้จะเป็นงานบุญเนาะทุกคนเนาะเป็นบุญวันทอดกฐินเนาะทุกคนเนาะติ้งก็ได้มีโอกาสมาร่วมกินทานนำครอบครัวเนาะแล้วก็มีพี่น้องหลายคนเนาะที่ว่าเข้ามาเฮ็ดบุญนำกันเนาะ
อย่าลืมอย่าพลาด
คือซึ่งวันนี้แม่ติ้งได้มีโอกาสได้มาแจกอาหารเนาะทุกคนเนาะแจกอาหารอยู่ในงาน
ป้
ายอยู่นี่แล้วนะป้ายนะ
ข้าวซอยอาหารหวานข้าว
ปลาอยู่หันอาอยู่เก็บปลาอยู่เก็บ
สารพัดต่างๆเนาะ
ซึ่งว่าอันมาแจกอาหารมื้อนี้เนาะทุกคนเนาะจะมีหลายศรัทธามาร่วมกันเนาะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเจ้าศรัทธาในงานบุญนี้จะเป็นอันของพี่น้องฝั่งไทยเนาะพี่น้องเนาะคือพระเจ้าเนื้อหัวราชาอาณาจักรไทยเนาะเป็นเจ้าศรัทธาในงานในวันนี้เนาะทุกคนเนาะจึงวันนี้ติ้งก็บ่ได้มาเก็บภาพบรรยากาศเพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายเราเป็นวันสิ้นใหญ่เนาะเดี๋ยวจะให้ทุกคนเบิ่งพร้อมๆกันพี่น้องมื้อนี้พิเศษแม่นติ้งอยากเห็นเนาะคนที่ติ้งอยากเห็นแม่นเอฟยูทูบเบอร์คนไทยเนาะเพิ่นเป็นชื่อเจ้าของช่องมันเป็นอันว่าจะแบบว่าไทยลาว Together เนาะตัวนี้คือแบบภาพบรรยากาศทางล่างเนาะคือแบบเจียมกันเนาะติ้งมาฮอดนี่ตั้งแต่6 โมงตอนเช้าเนาะทุกคนเนาะแม่นโอ้ย6 โมงเช้าเลยตั้งแต่5 โมงเพราะว่าวันนี้กะเกียมแล้วก็บ่ได้เก็บภาพเท่าเบิ่งตอนเช้านี้ ตอนเช้านี่เฮาเนี่ยมาเริ่มจัดอาหารเนาะจะมีงุ่นแล้วก็จะมีข้าวจี่แล้วก็จะมีน้ำหวานนะทุกคนเนาะมีหลายๆเมนูเนาะก็มีหลายสถานที่แจ้งเนาะจะเป็นข้าวซอยเป็นประเภทอาหารเช้าแหละทุกคนจะมีพี่น้องหลายๆแข้งเนาะมาเข้าร่วมพี่น้องมาโฮมทานเนาะเพราะว่าปีโดนๆจะแบบว่าจะเห็นหลายๆคนแบบเนี้ยมันตื่นเต้นดีเนาะจักเดี๋ยวจะมาจะพาทุกคนไปเบิ่งในวัดเนาะพี่น้องอันนี้เป็นเงินจะหอมทานนำกันเนาะอันนี้ของไอ้ของเรา200,000นะ
ของเรา200,000ของเอ่ย
สองห้อมท่านเท่าใดก่อนก็ได้บ่เป็นสั่งเพราะว่าเฮายังสิไปไล่บัญชีกันอยู่
200,000 200,000
เฮาตุ้ยเนาะ
แม่สุวรรณเพลงใส่
ซื้ออันนั้นก็ได้
ใส่สุรินทร์ก็ได้
การ แห่กฐินอ้อมโบสถ์หรือว่าอ้อมอารามสามหอบนี่ไทเฮาจะบ่ได้แห่มืดเด้อ กฐินนี่ก็เพื่อ
ພີ່ນ້ອງ ບັນຍາກາດຂ້າງຫຼັງຄຶກຄື້ນແຮງເນາະ ເພາະວ່າມີພີ່ນ້ອງຝັ່ງໄທເພິ່ນມາເຂົ້າຮ່ວມບຸນຫຼາຍ ເພາະວ່າເພິ່ນເປັນເຈົ້າສັດທາເນາະທຸກຄົນເນາະ. ດຽວຢູທູບເບີຝັ່ງໄທເນາະ ເປັນຊ່ອງຂອງໄທລາວທູເກເຕີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພິ່ນຍັງຢູ່ທາງຫຼັງເພິ່ນເນາະ. ອັນນີ້ກໍເປັນພີ່ນ້ອງຝັ່ງໄທຫຼາຍໆຄົນ ເຂົ້າໄປສະບາຍດີອ້າຍເພິ່ນເນາະ ວ່າເພິ່ນຍັງລົມວຽກຢູ່. ເຂົ້າໄປແລ້ວບໍ່? ເພິ່ນພັກຢູ່.
ໄປ
ມາ ສະບາຍດີ. ນ້ອງຊື່ຕິ່ງ ເປັນ FC ຂອງຊ່ອງອ້າຍເລີຍ. ໂດຍ ສະບາຍດີ. ດີໃຈທີ່ວ່າເຫັນຕົວຈິງ.
นี่ไลฟ์เลยใช่ไหม
ແມ່ນ.
ได้เลย ດີໃຈຄືກັນ
ໂດຍ ຍິນດີທີ່ໄດ້ຮູ້ຈັກ. ເປັນຈັ່ງໃດຢູ່ຫຼວງນ້ຳທາ ຮູ້ສຶກຈັ່ງໃດມາຄັ້ງແລກ?
ครั้งแรกเลยนะที่มานะ แต่ก่อนหน้านี้เคยคิดเพียงแค่หลวงน้ำทาเป็นเพียงแค่จุดเด่นคือแค่ชนเผ่า
อ๋อ
นะฮะ แล้วก็ไม่มีใครนำพา อยากจะมาตั้งนานแล้วแหละ แต่ถ้าเกิดมาคนเดียวเนี่ยก็บ่ฮู้เลยว่าหลวงน้ำทาเป็นจั่งใด โดย แต่เผอิญโชคดีมากเลยที่ว่าคนในพื้นถิ่นพาไป มีหลายๆ ที่เลยที่น่าสนใจมากๆ เลยนะ อย่างเช่นตาดน้ำดี หัตถกรรม
โดย
ไปทางพระธาตุหลวงน้ำทาเอง หรือว่าตอนนี้เจ้าเห็นเหมือนประมาณว่าจะทำโครงการเหมือนพายเรือคายักล่องแม่น้ำทา ซึ่งกำลังจะเกิดขึ้นภายในเพียงแค่เดือน 2 เดือนเนี่ย
ແມ່ນໆ
แล้วเขาบอกว่าช่วงเดือนที่ 2 ของปีหน้าจะมีคอนเสิร์ตคล้ายๆ วังเวียงมิวสิกเฟสติวัล
ແມ່ນ.
แล้วข้าเจ้ากำลังจะทำเนี่ย เพิ่งรู้เลยนะว่าข้าเจ้ากำลังจะทำอะไรนะ หลวงน้ำทา เสน่ห์หลวงน้ำทา
แม่น
ก็เลยถ้าเกิดว่าไม่ได้มาเนี่ย ก็ไม่รู้เลยว่าแขวงหลวงน้ำทาเป็นอย่างนี้ ซึ่งผมไปในแต่ละที่แล้วก็เสียดายมากเลย มาได้แป๊บเดียว อยากอยู่นานๆ
ໄດ້ຊິມອາຫານຂອງຫຼວງນ້ຳທາແລ້ວບໍ່?
ໂດຍ ໂດຍ.
ມັກເຂົ້າຊອຍບໍ່? ເຂົ້າຊອຍເມືອງສິງ. ດຽວຈັກໜ່ອຍນ້ອງເຊີນອ້າຍໄປຊິມອາຫານ ເພາະວ່າມື້ນີ້ນ້ອງເປັນສັດທາແຈກອາຫານຢູ່ຂ້າງໜ້າເລີຍ. ໃຊ່ ໃຊ່ ໂດຍ <laughs> ຍິນດີເດີ ພາທີມງານໄປເດີ ຂອບໃຈ.
ໄປได้เลยปะ
ໄດ້ ໄດ້ ດີ ຍິນດີຊິມເດີ.
จากไหนนะ
ອັນນີ້ບໍ່?
ໃຫ້ສົມຫວັງສູ່ດ້ານ ຢ່າພານພໍສິ່ງໃດ ສັບພະໂລກຢ່າໃກ້ ໄພໝູ່ມະຫາສານ ກິເລດສາມານ
ອັນນີ້ຈະເປັນເມນູງຸ້ນ
ປັນຈະມານທັງ
ງຸ້ນ ແມ່ນ ອັນນີ້ເປັນງຸ້ນ ອັນນີ້ເປັນງຸ້ນອັນຊັນ ໃຊ່ ຕົວນີ້ເປັນງຸ້ນໃບເຕີຍ ເຈົ້າ ແມ່ນ ອັນນີ້
มาจากไหนอ่ะ
ຫຼວງນ້ຳທາ.
ของหลวงน้ำทา ของร้านหรือเปล่า หรือว่าเป็นของบ้าน
ຂອງສ່ວນລວມ.
ของส่วนรวม
ເຈົ້າ.
มาลงทานกันนะ
ໂດຍ.
อยากชิมเลยเนาะ อยากชิมอันนี้เลยนะ
ຊິມ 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 ຊິມວ່າລົດຊາດເປັນຈັ່ງໃດເນາະ.
ຊີມເບິ່ງເດີ ຊີມເບິ່ງເດີ. ກຳນົດກັນໄວ້ຫັ້ນແຫຼະ ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າເຮົາໃສ່ບາດສຳເລັດ
ອະລ່ອຍບໍ່?
ແລ້ວ ທີນີ້
อร่อยไหม
ກໍຈະມີພິທີ
หอมมากเลย
ຫອມ.
ຊິມເຍີະໆ.
ມະຫາກະຖິນອ້ອມພະວິຫານສາມຮອບເນາະ. ສະນັ້ນແຫຼະ ສາຍທານສັດທາຜູ້ໃດທີ່ວ່າໃສ່ບາດແລ້ວ ກໍຂໍຈະເລີນພອນນັ່ງຕາມອັດທະຍາໄສ ລອງທາ
ເລີຍເດີ ຊິມເລີຍເດີ ຂອບໃຈເດີ.
ທີ່ສຳເລັດເສັດສິ້ນຫັ້ນເນາະ.
ດີ ຍິນດີຊິມເດີ.
จากไหนนะ
ອັນນີ້ບໍ?
ໃຫ້ສົມຫວັງສູ່ດ້ານ ຢ່າພານພໍສິ່ງໃດ ສັບພະໂລກຢ່າໃກ້ ໄພໝູ່ມະຫາສານ ກິເລດສາມານ
ອັນນີ້ຈະເປັນເມນູງຸ້ນ ງຸ້ນ ແມ່ນ ອັນນີ້ເປັນງຸ້ນ ອັນນີ້ເປັນງຸ້ນອັນຊັນ ໃຊ່ ຕົວນີ້ເປັນງຸ້ນໃບເຕີຍ ເຈົ້າ ແມ່ນ ອັນນີ້
มาจากไหนอ่ะ
ຫຼວງນ້ຳທາ.
ของหลวงน้ำทา ของร้านหรือเปล่า หรือว่าเป็นของบ้าน
ຂອງສ່ວນລວມ.
ของส่วนรวมอ๋อ
ເຈົ້າ.
ก็มาลงทานกันได้
ໂດຍ.
อยากชิมเลยปะ อยากชิมอันนี้เลยนะ
ຊິມ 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 ຊິມວ່າລົດຊາດເປັນຈັ່ງໃດເນາະ.
ຊີມເບິ່ງເດີ ຊີມເບິ່ງເດີ.
ກຳນົດກັນໄວ້ຫັ້ນແຫຼະ ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າເຮົາໃສ່ບາດສຳເລັດ
ອະລ່ອຍບໍ່?
ແລ້ວ ທີ່
ອະລ່ອຍໄໝ?
ກໍຈະມີພິທີການ
ຫອມ ຊິມເຍີະໆ.
ມະຫາກະຖິນອ້ອມພະວິຫານສາມຮອບເນາະ. ສະນັ້ນແຫຼະ ສາຍທານສັດທາຜູ້ໃດທີ່ວ່າໃສ່ບາດແລ້ວ ກໍຂໍຈະເລີນພອນນັ່ງຕາມອັດທະຍາໄສ ລອງທາ
ເລີຍເດີ ຊິມເລີຍເດີ ຂອບໃຈເດີ.
ເອົາເລີຍ ເອົາຈັກອັນເລີຍ ເອົາເລີຍ ເອົາເລີຍ. ໄປທາງໜ້າເລີຍ. ປ້າ ຄລິບຈະບໍ່ໄດ້ເລີຍວະ. ອ້າຍຖ່າຍມໍ່ໆໄດ້ໄໝ? ບໍ່ຕ້ອງຖ່າຍຈິງຢູ່ ຖ່າຍດຶງໄປດຶງມາ. ອັນນີ້ເຮົາບໍ່ໄດ້ໃສ່ພິກໄທຫວາ? ຄົນນີ້ບໍ່ໄດ້ໃສ່ພິກໄທເນາະ. ໄປ ຈັບໃສ່ຖົງໃຫ້ອ້າຍເບິ່ງເດີ. ເອົາພຸ້ນ ເອົາພຸ້ນ ໄປຊື້ຕະຫຼາດ. ສອງມື ເອົາໄປເລີຍ ຊິມຫຼາຍໆເດີ ບໍ່ພໍລະມາເອົາໃໝ່ເດີ. ເອົາອີກ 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 ເອົາອັນນີ້ ນີ້ ນີ້ ນີ້.
ເອົາໃສ່ ເອົາໃສ່ນີ້ນຳກັນເລີຍ.
ແຂວງຫຼວງນ້ຳທາ ຮ່ວມຕໍ່ຍອດ 100,000 ກີບ. ເອົາ ຂໍເຊີນເດີ ສາຍທານສັດທາ ເປີດໃຫ້ລຸກປຸກໃຫ້ຕື່ນ ຫຍັບຂາຊ້າຍ ຍ້າຍຂາຂວາ ຈົກກະເປົາເງິນກີບເງິນໂດລາ ມາຮ່ວມໂມທະນາເດີ.
ອະນຸໂມທະນານຳເດີ FC.
ບຸນມະຫາກະຖິນ ເອົາສະນັ້ນ
ส่งกัน ส่งกัน
FC ພີ່ນ້ອງຝັ່ງໄທເພິ່ນທຳບຸນນຳເນາະ. ອັນນີ້ຈະແມ່ນ
ນາງທອງຄູນ.
ທຸກຄົນເນາະ ຕອນນີ້ແມ່ນງານຂອງງານບຸນເຮົາກໍຈະແລ້ວແລ້ວເນາະ ເພາະວ່າດຽວນີ້ແມ່ນແຫ່ກະຖິນແມ່ນລຽບຮ້ອຍແລ້ວ ມີແຕ່ຕອນນີ້ຢູ່ໃນວັດແມ່ນກຳລັງຮັບພອນເນາະທຸກຄົນເນາະ ເພາະວ່າໃສ່ບາດຕອນເຊົ້າແລ້ວຍັງບໍ່ໄດ້ຮັບພອນເທື່ອ. ອີກຢ່າງເພິ່ນກຳລັງມອບຮັບຜ້ານ້ຳຝົນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຜ້າທີ່ວ່າອັນພະລາຊະທານມາແຕ່ຝັ່ງໄທເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຕົວແທນຂອງເພິ່ນຫັ້ນໄດ້ມາມອບເນາະ ແລ້ວກະມອບປັດໄຈແມ່ນຫຍັງຫັ້ນແຫຼະທຸກຄົນເນາະ. ດຽວອາຫານການກິນທີ່ວ່າຕິ່ງມາແຈກມື້ນີ້ກໍຖືວ່າໝົດທຸກຢ່າງແລ້ວທຸກຄົນເນາະ ອີ່ມບຸນອີ່ມໃຈນຳກັນເດີ FC ເນາະ. ຈັກໜ່ອຍວ່າຈິໄປຂໍຖ່າຍຮູບນຳພີ່ນ້ອງຝັ່ງໄທເນາະ ແຕ່ວ່າໄຟຂອງຕິ່ງຫັ້ນຍັງມີແຕ່ໜ້ອຍດຽວເນາະ ເປີເຊັນ ເພາະວ່າຕື່ນເຊົ້າ ແລ້ວກໍມື້ນີ້ຕື່ນເຊົ້າແຮງ ຕື່ນແຕ່ຕອນ 3 ໂມງ ແລ້ວກໍມາກະກຽມເຄື່ອງເນາະ. ຂໍຝາກຄລິບເນາະທຸກຄົນເນາະ ຕິ່ງກໍດີໃຈຫຼາຍທີ່ວ່າໄດ້ມາເຮັດບຸນຮ່ວມນຳພີ່ນ້ອງຝັ່ງໄທ ກໍດີໃຈເນາະ ກໍພາກພູມໃຈຫຼາຍ ແລ້ວກໍດີໃຈທີ່ວ່າເພິ່ນໃຫ້ຄວາມສາມັກຄີ ໃຫ້ຄວາມ ຮຽກວ່າຈັ່ງໃດ ໃຫ້ຄວາມສຳຄັນຕໍ່ແຂວງຫຼວງນ້ຳທາເນາະ ກໍໄດ້ມາເຮັດບຸນເຮັດທານນີ້ກໍຖືວ່າເປັນປັດໄຈໃຫຍ່ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເອົາ ທຸກຄົນເນາະ ຕິ່ງກໍມີຄລິບພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ ໄວ້ພົບກັນໃນຄລິບຕໍ່ໆໄປ. ຝາກເປັນກຳລັງໃຈ ກົດໄລກົດແຊຕິ່ງແດ່ເດີທຸກຄົນເນາະ. ຂອບໃຈ ສະບາຍດີ.